ขอกราบนอบน้อมแด่องค์พระรัตนตรัยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกๆท่าน ผมพระวินัยขันติวโรวันนี้จะมากล่าวถึงเส้นทางของการปฏิบัติเพื่อเข้าสู่พระนิพพาน นะเพื่อนอาตมาก็เป็นผู้ที่ ปฏิบัติอยู่สายธรรมอื่นมาก่อนนะครับ นะเป็นสิบกว่าปีก็ไม่สามารถที่จะ นำพาตัวเองพ้นทุกข์ได้ นะพอเข้ามาเจอสายธรรมสัมมาสัมพุทธะ ปัจฉิมาสัมพุทธะ แล้วก็ได้ฟังคลิปธรรมะ จากพุทธองค์ที่พระพุทธเจ้าน้อยได้ ขึ้นไปบนพระนิพพานแล้วก็ได้นอบน้อมธรรม ของพุทธองค์ลงมาสู่โลกอาตมาก็รู้สึกปลาบปลื้มดีใจแล้วก็ ฟังธรรมะของพุทธองค์มาตลอดเพื่อที่จะ เอาธรรมะของพระองค์นั้นมาปฏิบัติ จนอาตมา ก็เริ่ม หาทางพ้นทุกข์แล้วก็ เห็นหลักธรรมที่พระองค์ทรงแสดง จนตนเองนั้น พ้นทุกข์ได้มาก นะจน ความพ้นทุกข์ของอาตมานั้น ก็พ้นจน จากพระโสดาบันเข้าสู่พระสกิทาคามี พระอนาคามีในขณะครองเรือน ซึ่งอาตมาก็ คิดไม่ถึงเหมือนกันว่าการปฏิบัติตามเส้นทางของพระองค์ที่ พระองค์ส่งคลิปลงมาแล้วเราน้อมมาปฏิบัติ นั้นจะเกิดผลได้เร็วขนาดนี้จนอาตมาเกิดจิตศรัทธามาก แล้วก็ยอมที่จะ น้อมกายถวายชีวิตแด่พระองค์เพราะว่าอาตมานั้นพ้นทุกข์แล้วอาตมาจึงได้ออกบวช พอออกบวชได้สามเดือนอาตมาก็ ไปอยู่ที่ วัดพุทธเจ้าศรีเชียงของนะครับอาตมาก็ ก็เป็นพระ แล้วก็รู้สึกว่าตนเองไม่มีความทุกข์เลย ก็เลย เอ่อเข้าใจว่าตนเองนั้น คงจะ เข้าสู่พระนิพพานไม่ไม่นานนะฮะก็ก็หลงหลงแบบนี้นะจน โชคดีที่ว่าอาตมามีหลวงแม่ครูบาอาจารย์ มาชี้บอกให้ว่า ณตอนนี้อาตมานั้น กำลังหลงธรรมอยู่ ทีแรกก็ไม่เข้าใจว่าหลงธรรมคืออะไร นะ หลวงแม่ก็บอกว่าการหลงธรรม ก็หลงโลกก็เหมือนกัน ถ้าเราเอาแต่ธรรมเราไม่เอาทางโลก หรือว่าเราเอาทางโลกไม่เอาทางธรรม นะก็จะทำให้เราไม่ถึงจุดเป้าหมาย ฉะนั้นอาตมาก็เลย กลับมาที่ปฏิบัติ ที่มหาวิทยาลัยธรรมิกราชต่อนะ ก็รู้สึกว่า หลังจากได้ ฟังคำชี้แนะจากครูบาอาจารย์แล้วก็ได้ปรับเปลี่ยนตัวเอง ในการที่เราจะ เอาแต่ธรรมะอย่างเดียวไม่ได้เราก็ต้องเอาทางทางโลกด้วยก็เลยหันมา น้อม ตัวเองแก้ไขปรับปรุงตัวเองจน รู้สึกว่าตัวเองนั้น เปลี่ยนแปลงไปบางส่วนแล้วก็ดีรู้สึกดีขึ้นเรื่อยๆเพราะว่า ฟังธรรมะก็เข้าใจ แล้ว เส้นทางที่อาตมา คิดว่าจะเป็นเส้นทางที่จะนำพาอาตมานั้นไปสู่พระนิพพานได้ก็คือ อาตมาฟังในคลิปของกรรมฐานหลวง ทั้งเก้าแบบของพุทธองค์นั้นแล้วก็เกิดรู้ว่าทำให้อาตมาสามารถที่จะรู้สึกว่า เราจิตของเรามีสภาวะยังไงกรรมมีสภาวะยังไง กิเลสมีสภาวะไงทำให้อาตมา เข้าใจได้มากขึ้น จนอาตมามั่นใจว่าเมื่อไหร่ที่ จิตของเรา ได้รับการ แยก ทุกอย่างออกจากกันได้อย่างชัดเจน นะความทุกข์หรือว่าการที่เราจะไปสู่พระนิพพานทำให้จิตของเราบริสุทธิ์ปราศจากกิเลสปราศจาก คลื่นทุกข์ต่างๆก็จะสามารถที่จะทำให้เรานั้นพ้นทุกข์ได้อย่างแท้จริง ดังนั้นเส้นทางต่อไปของอาตมาก็คือการ ที่จะไป สู่พระนิพพานก็คือการฝึกในกรรมฐานหลวงทะลวงจิตนะครับที่อาตมาตั้งใจไว้แล้วก็ อาตมาก็มั่นใจว่าถ้า เมื่อไหร่ที่อาตมาพ้นทุกข์แล้ว อาตมาก็มีเจตนาที่อยากพาผู้อื่นพ้นทุกข์ด้วย ก็หวังอย่างยิ่งว่า อาตมาจะตั้งใจบำเพ็ญแล้วก็ปรับปรุงตัวเอง พัฒนาตัวเองให้จิตของเราละเอียดขึ้นเรื่อยๆเพราะธรรมะนั้นเมื่อเราศึกษาไปเรื่อยๆแล้วเราไม่หยุด เราปรับปรุงตัวเองพัฒนาตัวเอง ในที่สุดเราก็จะต้องสำเร็จเป็นพระอรหันต์หรือสำเร็จทำได้สักวันหนึ่งสาธุครับ